สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะที่ฝนกับพี่ไม้ทำงานกันอีกแล้วนะคะ รอบบ้าน อันนี้ฝนก็ถางทำความสะอาดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็สังเกตก้อนหินด้านหลังอ่ะทุกคนฝนก็ทำแปลงผักนะคะ อันนี้คือฝนเอาเศษ รากไม้บริเวณ ตรงข้างหน้านี้ค่ะ ขึ้นไปกองรวมกันสูงๆ เสร็จแล้วผมก็ไปเก็บหินข้างหน้าบ้านมาเรียงนะคะ อันนี้ในบรรดางานที่ฝนทำมาเนี่ย อันนี้คืองานหนักที่สุดค่ะ หินหนักมากค่ะ ต้องยกทีละก้อนค่ะ ยกได้3ก้อนฝนก็พักทุก15นาที เพราะมันหนักมันเหนื่อย แล้วก็เป็นร้อยกว่าลูกเลยนะคะ อันไหนก้อนใหญ่ฝนก็จะรอค่ะ รอให้พี่ไม้มาช่วยยกให้ แต่ส่วนใหญ่อะฝนทำคนเดียวนะคะ ก็คือเหลือไว้แค่ก้อนใหญ่ๆที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ เรายกไม่ได้ค่ะ ก็ฝนก็ทำของฝนไปเรื่อยๆค่ะ เหนื่อยก็พักอย่างที่บอกค่ะ เนี่ยแหละค่ะงานของฝนในวันนี้นะคะ พักก่อนทุกคน เดี๋ยวมาทำตรงนี้ต่อ เหนื่อยมาก ทำวันละนิดวันละหน่อย ทำหมดแล้วเนี่ย ทำมา ถางมาเรื่อยๆแถวเนี้ย เดี๋ยวฝนจะสลับไปทำอย่างอื่นไปเรื่อยนะคะทุกคน เพราะว่า ถ้าข้างหลังบ้านแดดเริ่มมาเริ่มร้อน ผมก็จะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นนะคะ อันนี้ผมก็จะย้ายมาทำ ตัดหญ้าตัดฟางค่ะ อันนี้ทำไมต้องตัดอย่างเงี้ย ตัดเล็กๆแล้วมันเวลาเราคลุมแปลงผักมันจะง่ายนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปคลุมค่ะ ถ้าเราไม่ตัดบางทีเวลาถอนหญ้ามันขึ้นเนี่ยถอนยากค่ะ มันก็จะดึงผักดึงอะไรเราขึ้น เราต้องตัดก่อนนะคะ อันเนี้ยผมก็จะเอามา ใส่แปลงผักข้างหน้าบ้านเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันก็ช่วยแบบว่าเวลาที่เราไม่อยู่บ้านเงี้ย เราไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆด้วยค่ะ ผักก็สวยด้วย คือมันช่วยได้เยอะเลยค่ะ บริเวณนี้บางทีมันก็จะแห้งเหมือนกันนะคะ ต้องคลุมค่ะ ถ้าไม่คลุมเนี่ยเปลืองน้ำมากเลยเวลารดน้ำค่ะ อันนี้ผักฝนก็เริ่มงามแล้ว สังเกตว่าต้น หอมเนี่ยค่ะทุกคนฝนปลูกไปเนี่ย เวลาแป๊บเดียวเขาก็ขึ้นนะคะ อันนี้ฝนใช้วิธีการตัดเลยนะคะ พวกต้นหอมเนี่ย ตัดกรรไกรตัดเลยค่ะ เอามากินเลยค่ะ แป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ขึ้นอีกค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนคลุมฟางแบบนี้แหละค่ะ มันก็ สวยงามด้วย นอกจากทำให้ดูสวยงามแล้วก็ ช่วยแบบประคองผักเราด้วยเวลาเรารดน้ำ เพราะฝนจะรดน้ำด้วย สายยางนะคะ ฉีด เพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็คอนโทรลยากนิดนึง ถ้าเรามีฟางยึดแบบนี้ช่วยผักก็จะดีค่ะ นี่ อันนี้แหละค่ะก็คืองานของฝนในวันนี้ก็สลับไปเรื่อยค่ะ เดี๋ยวฝนก็สลับไปทำอย่างอื่นต่อค่ะ เนี่ย <laughs> พี่ไม้ก็ทำงานนะ อันนี้เขามานั่งพัก พักเหนื่อย เดี๋ยวก็ไปทำนู่นทำนี่กันต่อเหมือนเดิมค่ะ อันนี้หลังจากที่คุมฟางเสร็จแล้วผมก็จะเดินตัดเศษผักเศษ ตัดดอกไม้อะค่ะ ที่แบบเขาตายไปแล้วอะหรือที่เขากำลังจะออกเม็ดใหม่เงี้ยเราไม่ต้องการ เพราะว่าไม่งั้นเขาจะไม่ออกดอกก็ต้องคอยตัดอยู่เรื่อยๆอะค่ะ ตัดอันนี้ก่อนนะคะทุกคน พอเขาดอกเขาร่วงเราต้องรีบตัด เพราะว่า เขาจะได้ออกดอกใหม่ ไม่งั้นเขาจะเป็นลูกแล้วเขาก็จะไม่สวยนะคะ เราต้องรีบตัด
Kind of hoping that squirrel comes by and I can catch it too.
ฮะ
I'm kind of hoping that squirrel comes by and I'll catch it.
อ๋อ
Going down the fence.
โอ้ย darling leave them alone.
Now they're gone.
ตัดดอกไม้กันเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ เดี๋ยววางไว้ก่อน มาส่อมดอกไม้ โอ้ย ยุง ยุง Alaska นี่ดุจัง อันนี้ดอกอันนี้มันสวยมากเลยนะ อ๋อ เจอราเนียมไง เจอราเนียม โอเค ตัดก่อนนะทุกคน เขาจะก็ขึ้นแบบว่า สวยสวยเวลาเขาขึ้นนะ อันนี้เขาแบบบานละ แล้วก็ตัดเขาจะได้แตกเนาะ เขาจะได้แตกใหม่เนี่ยกำลังขึ้น <laughs> เสียดายตอนเขาสวยแบบว่าสวยเยอะๆนะ ยัง <laughs> ลืมถ่ายให้ดู เสียดายจัง วันนี้อยู่บ้านนะคะ อันนี้ก็อยู่ตอนแรกอยู่ในกระถางนะคะ อยู่ในกระถางสวยๆ แต่พอดอกไม้เขาปลูกในกระถางหลายพัน เขาก็ออกกันเยอะๆ แล้วเขาก็แย่งพื้นที่กันนะคะ แล้วฝนก็เลย จับแยกเอาอันนี้มาไว้ใน แปลงดีกว่า เพราะว่าแม่เขาบอกว่าเขาจะเกิดทุกปี ดอกอันนี้เขาสามารถเกิดได้เกิดทุกปีก็เลยอ่ะเอามาใส่แปลงเผื่อว่าปีหน้าเขาจะขึ้น Hi, my the most handsome man
Hello.
in my whole world. <laughs> What are you doing?
I got some stuff that takes a lot of the...
Cleaning, cleaning.
Makes it where you can, it's almost new again. It's still not perfect, but
อ๋อโอเค
you know where they turn yellow and you can't see through?
อือฮึ โอ้โห อันนี้ทุกคน พี่ไม้วันนี้ก็เอา เศษไม้เศษอะไรขยะไปทิ้งแล้วนะคะทุกคนดูบริเวณนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ ดูรากไม้ยังอยู่ค่ะ ดูแกเอาอะไรใส่ไม่รู้เพื่อที่จะให้เขายุ่ยอะค่ะ ทุกคน เศษ รากไม้บดค่ะนี่ทุกคน เยอะมาก พี่ไม้ก็ขนใส่ถังขยะ ไปไม่รู้กี่รอบ จะให้ดูนะคะ คือมันเยอะเกินไป มันก็ไม่ดีสำหรับ ดินของเรา เพราะว่า ในอนาคตแกจะทำเป็นโรงจอดรถอ่ะ มันเยอะเกินไปแกบอก แล้วก็ มันก็จะที่ตรงนี้มันจะแบบเขาเรียกอะไรตะปุ่มตะปำไม่เสมอกัน แล้วก็ช่วยกันถอนราก ขนไปทิ้ง ส่วนหนึ่งฝนก็เอาไปใช้ในใส่ในแปลงผักของฝนนะทุกคน คือเหนื่อยมาก เราทำกันเยอะมาก ไอ้ที่ขนไปทิ้งเนี่ยนับไม่ถ้วนค่ะ เนี่ยเรา ตักไปทิ้ง ตักไปทิ้ง ไม่รู้กี่รอบ อันนี้คือดีขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังนะคะ เสียงไอ้เพื่อนบ้านตัดหญ้าอาจจะดังหน่อยนะคะทุกคน นี่ เนี่ยค่ะ เห็นไหม บริเวณนี้เราก็เคลียร์กัน เอาไอ้ ไปทิ้งกันเยอะแล้วเนี่ยทุกคนเห็นไหมกองเนี้ย เดี๋ยวก็ต้องขนไปทิ้งอีกนะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะโกยไปทิ้งอีกนะคะ เนี่ยไม่รู้จะได้กี่ถังเนี่ย เนี่ยค่ะทุกคนเศษ รากไม้ที่เขาบดนะเนาะมันเยอะจริงๆผมก็ขนค่ะ ขนมาไว้ผมจะมาทำรอบๆเนี่ยค่ะ หญ้าเขาจะได้ไม่ขึ้นนะ เนี่ยกองไว้อยู่ ไม่แน่ถ้ามันดีผมก็จะไปขนมา เนี่ยก็จะมาโรยรอบๆ เนี่ย <laughs> สวยงามผัก เนี่ยค่ะ มีหนึ่งกองผมก็เอามาเท วันนี้ก็ทำความสะอาดนะคะ ถางหญ้า พอทำตรงนี้เสร็จเหนื่อย แดดร้อน ฝนก็สลับไปอยู่ไปทำแถวหน้าบ้านนะคะทุกคน พอแดดร่มฝนก็ กลับมาทำข้างหลังต่อค่ะ เนี่ยค่ะ คือวันนี้ต้องการทำให้เสร็จ เพราะว่าเราจะได้เอา ขยะไปทิ้ง เพราะว่าเราก็มีงานอย่างอื่นที่รออยู่นะคะ ยังไม่จบนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน And Sam, I gotta do around here too.
Huh?
See?
Okay. Oh, you still need this? That's fine.
นั่งเซาเมื่อยก่อนพี่น้อง เหนื่อยสุดๆเลย กว่าสิถางแล้ว เบิ่งขึ้นหน่อยๆยังได้ แต่ว่ากว่าสิแล้วนะ เพิ่น ถางได้นิดนึงก็มานั่งพัก นิดนึงก็นั่งพัก เพราะว่าอากาศมันร้อนพี่น้อง มันร้อนแล้วมันเมื่อย มันเพลีย ช่วงนี้ผมกินไอ้กาแฟสตาร์บัค ไอ้ฟราปูชิโน่ กาแฟเย็นนะพี่น้อง คือแบบว่า <laughs> ต้องการ energy อย่างแรงนะคะ เมื่อเช้านี้เราก็ไปช้อปปิ้งกันมานะ นี่แหละ ไปช้อปปิ้งแล้วก็แวะซื้อกาแฟ ก็มาทำงานต่อ ในระหว่างที่ฝนทำอยู่ หลังบ้านตรงนี้นะ เดี๋ยวไปดูว่าคุณสามีทำอะไรนะคะ โอ้ย ไปเฮ็ดเวียกต่อก่อนพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่า พี่ไม้ทำอะไรนะคะ อันนี้หลังบ้านฝนเด้อ สวนผักฝนเนี่ย พะดา นู่นค่ะ เห็นไหม บ่ได้อยู่บ่ได้เซาเด้ สองผัวเมียนะ ก็ถ่ายคลิปไว้อยู่ เดี๋ยวรอ เสร็จงาน เสร็จอะไรของเราเสร็จ จะอัพให้ดูนะคะ แวะมาให้กำลังใจคุณสาหน่อย ก่อนจะ จุบุจุบุ ก่อนจะไป give you some energy.
Oh. Oh. Oh, wow. Oh! Okay. I'm ready to go.
เพิ่มพลังให้พี่ไหม ตลก You're welcome. ทุกคนยังไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าเราจะเก็บเราจะไปเอาขยะไปทิ้งบางส่วนนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวฝนกับพี่ไมค์ก็จะเอาไปทิ้งขนไป วันนี้ก็ได้หลายรอบแล้วนะ Are we going now?
I gotta grab the cheese.
Okay. ตอนนี้เรากำลัง เอาขยะไปทิ้งนะคะ จะเอาขยะไปทิ้งนะคะ อันนี้คือไม่ใช่ป้องกันโควิดนะคะ ป้องกันฝุ่นนะคะ
ร้อนมากมาก
ร้อนมากๆ yeah.
Alaska ร้อนมากมาก
Alaska ร้อนมากๆนะคะ ฮ้อนอุบาทอุบายพี่น้อง ฝนบ่ตกเลย อดเก็บเห็ดอีกแล้วนะเนี่ย <laughs> เพราะว่าไอเดือน June นะ June เดือนที่แล้วเนาะ เดือนมิถุนาเนาะ ปกติฝนตกลูกเห็บลงสินะ <laughs> ไม่มีฝนเลย ไม่มีฝนไม่มีลูกเห็บ ยังไงคลิปนี้ฝนกับพี่ไม้คงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย